สวัสดีครับผมMheeGamerวันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ลอง Megaman Battle Network Legacy Collection เป็นแพ็ครวมของ Megaman Battle Network หรือว่า Rockman Exe ตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 6 โดยเขาแบ่งเกมเป็น 2 ชุดครับ Volume 1 และ Volume 2 โดยมันแบ่งอย่างนี้ครับ คอลเลกชันแรกเนี่ย จะมีภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ภาค 3 ในภาค 3 แยกเป็น 2 ภาคคือ White และภาค Blue ส่วนคอลเลกชันที่ 2 เนี่ย จะเป็นภาค 4 5 6 ครับ แต่ว่า 4 5 6 เนี่ยเขาเล่นใหญ่มาก เพราะว่าทุกภาคแม่งแบ่งเป็น 2 อันหมดเลย ภาค 4 มี Red Sun กับ Blue Moon ภาค 5 ก็มีภาค 5 Team Colonel กับภาค 5 Team Photoman ภาค 6 ก็มา 2 ภาคเหมือนกันครับ คือ Cybeast Gregar และ Cybeast Falza และในทั้ง 2 ภาคนอกจากตัวเกมก็จะมีงาน art มีนู่นมีนี่มีนั่นมาให้เราดู เรื่องของเรื่องก็คือ ตอนแรกวิดีโอนี้ตั้งใจจะชื่อเรื่องMheeGamer Megamanและความรู้สึกผิด เพราะว่าผมรู้สึกผิดจริงๆครับ เพราะงั้นผมขอนอกเรื่องนิดนึง แล้วผมทำ timestamp มาให้แล้วครับ เพราะงั้นใครไม่อยากฟังผมบ่น กดข้ามไปฟังเกี่ยวกับเกมได้ Rockman Exe หรือ Megaman EXE หรือว่า Rockman EXE Megaman Battle Network อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเกมที่ลงให้กับ Game Boy Advance ครับ แน่นอนว่าผมโตมาในบ้านที่พ่อแม่ไม่ค่อยชอบให้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นตอนที่เพื่อนๆมี Game Boy Advance เนี่ย ผมไม่มี แล้วก็ต้องไปยืมๆเขาเล่นเอาครับ ผมได้เล่นเกมเกมนี้จริงๆเนี่ย คือใน Emulator ครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหนังสือเล่มใหญ่ๆครับ แล้วก็แถมแผ่นซีดี มีมูมีเกมผมเล่นเกมนี้ จากในนั้นแหละครับ เพราะงั้นตอนที่เขาประกาศวางขายเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อน สมัยที่ทั้งยืมเพื่อนเล่น แล้วก็เล่นในอีมู เพราะงั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพอมันออกเนี่ย ผมจะซื้อไถ่บาป แล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้ง เรียกว่าความรู้สึกผิดในใจตอนเด็กมันย้อนกลับมา แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อครับ ได้รีวิวก๊อปปี้มาเรียกว่าความรู้สึกผิดในใจคูณ 2 ไม่ใช่แค่นั้นครับ หลังจากที่ได้มาเนี่ย ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ทำวิดีโอสักทีครับ แล้วพอคิดจะเริ่มเล่น ก็ติดโควิดทำให้ยิ่งยาวไปใหญ่ คลิปรีวิวเมกาแมนที่ตั้งใจก็เลยมาช้าไปเยอะเลยครับอ่ะแต่ว่าประมาณนี้แหละครับ เล่าให้ฟังขำๆทีนี้พูดถึงตัวเกม Mega Man ดีกว่าครับ Megaman Battle Network เนี่ย เป็น Mega Man ที่ฉีกมากๆ เพราะว่ามันเป็นเกม RPG ผสมกับ Deck Building แล้วมันก็ดันผสมออกมาได้ลงตัวซะด้วยครับ เรื่องราวของ Mega Man ในภาคนี้เนี่ย ในโลกอนาคต เทคโนโลยีมันพัฒนาไปจนผู้คนสามารถสร้าง network แล้วเชื่อมต่อมันกับการใช้ชีวิตประจำวัน ทุกอย่างมันออนไลน์หมด ให้นึกถึง smart home เรียกว่าเกมแม่งโคตรล้ำเลยครับ คือเกมเก่ามากแล้วครับ เกิน 20 ปี ทีนี้เนี่ย ใน network อันเนี้ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Net Navi เป็นเหมือนผู้ช่วยนำทางที่มีบุคลิก โดยพระเอกของตัวเกมชื่อแลนครับ และมี Net Navi เป็นเมกาแมนในเนื้อเรื่องเนี่ยแลนและเมกาแมนจะต้องร่วมมือกัน ยับยั้งการจู่โจมทางไซเบอร์ ขององค์กรชั่วร้าย W3 หรือว่า World Wide Web แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายครับ ตัวเกมมีด้วยกันถึง 6 ภาคและบางภาคก็แยกเป็น 2 ภาค เพื่อเล่าเรื่องให้ละเอียดมากขึ้น คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเกม RPG ที่น่าสนใจครับ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจาก Mega Man อื่นๆ คือระบบ combat ครับ ตัวเกมเป็น RPG เดินคุยเหมือน JRPG ทั่วไป แต่ระบบ combat ของเกมมีเอกลักษณ์มากๆ โดยรายละเอียดมันจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเกมตัดเราเข้าฉากต่อสู้ มันจะมีตาราง 18 ช่อง เป็นของฝั่งเรา 9 ฝั่งศัตรู 9 โดยเราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระในตารางฝั่งของเรา และศัตรูก็เคลื่อนที่ได้ในฝั่งศัตรู ระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถจู่โจมศัตรูได้ด้วยการยิง blaster ใช้ปืนของเราเนี่ยแหละครับ เป็นการยิงคลาสสิกแบบเมกาแมนแล้วก็ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถชาร์จยิงได้ด้วย แต่ที่เด่นจริงๆ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ ที่เด่นจริงๆ ก็คือระบบชิปครับ คือระหว่างที่เรายิงสู้กับศัตรูเนี่ย เราจะสามารถเลือกชิปที่เราปรับแต่งไว้แล้วออกมาโจมตีศัตรูได้ จะเป็นท่าโจมตีศัตรูที่แปลกๆ แตกต่างกันไป แล้วแต่เราจะจัด deck เหมือนเป็นการ์ดที่เราต้องจัด combo มาให้ดี เป็นการเพิ่มมิติความหลากหลาย นอกจากการยิงกันธรรมดา โดยชิปหรือว่าการ์ดพวกนี้เนี่ย เราจะได้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ และหลากหลายขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่เราดำเนินเนื้อเรื่องไปครับ คือจะได้ตามเนื้อเรื่อง แล้วก็มีขายในร้าน เอามาจัดให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเรา มันทำให้เกมเพิ่มความลึกและมีสไตล์การเล่นที่หลากหลาย แล้วระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องเจอกับศัตรูที่หลากหลาย ศัตรูแต่ละตัวจะมี moveset ท่าโจมตีที่ไม่เหมือนกัน มันยิ่งเพิ่มความสนุกให้กับตัวเกมเข้าไปอีก คือทั้งสนุกและมีเอกลักษณ์ เล่นได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อเลยครับ แล้วยังเอามาผสมรวมกับเนื้อเรื่องนี่เล่นไปยาวๆ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ เพราะว่าเกมมันเก่าไปตามกาลเวลา ข้อเสียที่พูดเนี่ยไม่ได้เฉพาะระบบ combat นี้นะครับ แต่พูดถึงตัวเกมโดยรวมเลยคือเกมเนี่ยมีอายุมากแล้ว และมันยังพัฒนาในเกมบอยแอดวานอีก เพราะงั้นเนี่ยเราจะเห็นความเก่าของมันได้ชัดเจนครับ ไม่ได้พูดเรื่องกราฟิกนะครับ แต่พูดเรื่อง gameplay คือภาคแรกๆเนี่ยมันจะดูแข็งๆมากๆ เล่นแล้วรู้สึกฝืนๆ ไม่ลื่นไหล level design ก็ไม่ค่อยดีครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ยิ่งในโลกออนไลน์ในโลก network ที่เราเล่นเป็น Megaman เนี่ยเดินงงเลยครับ เพราะว่าออกแบบแผนที่มาได้แย่มาก แค่สีของมันก็ตาลายแล้วแต่ยังออกแบบมาได้งงอีกก็เลยแบบอะไรวะเนี่ย แต่ไอ้ข้อเสียทั้งหมดเนี่ยมันจะค่อยๆถูกปรับไปในภาคหลังๆครับ ภาค 2 อาจจะยังไม่เห็นผลมาก แต่ภาคหลังๆเนี่ยดีขึ้นแน่นอน และหนึ่งในจุดขายของ Legacy Collection เนี่ยคือมันออนไลน์ได้ครับ เราสามารถสู้กับคนอื่นออนไลน์ได้ ถึงผมจะยังไม่เคยลองโหมดออนไลน์ แต่ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีสำหรับภาคนี้ครับ น่าจะสนุกกันได้ เพราะว่าแต่ละคนก็มี deck มี skill ที่แตกต่างกันออกไป และแน่นอนครับ สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เกี่ยวกับ Legacy Collection คือราคาที่มันสูงลิ่วเลย ภาคละ1,200กว่าๆถ้าเกิดซื้อ 2 ภาคพร้อมกันก็1,900กว่าๆไม่ใช่สูงธรรมดาครับ สูงมากจะบอกว่าแพงมากก็ได้ ถึงคอนเทนต์ที่ได้มันจะเยอะก็จริงแต่มันเป็นคอนเทนต์ที่ มีอายุมากแล้วครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะว่าตัวคอนเทนต์เนี่ยเล่นเกิน100ชั่วโมงแน่นอนแล้วที่เขาขายมันคือความคิดถึงนะ ถ้าเกิดใครมีงบแล้วอยากจะย้อนวันย้อนอดีตเก่าๆ เกมนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ คือมันมีระบบออนไลน์มาด้วยสู้ออนไลน์ trade ชิปออนไลน์ มันก็ถือว่าเพิ่มลูกเล่นขึ้นมานิดนึง และสุดท้ายครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าใน Steam แพงไป ในเว็บ 2game.com มีขายครับ ในราคา 1,600 บาท ถูกกว่า Steam นิดหน่อยครับ ประมาณ 300-400 บาท ใครสนใจผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับ ถือว่าช่วยกันทำมาหากินจะได้โค้ดเป็นคีย์ Steam นะครับ เอาไป redeem ใน Steam ได้สำหรับวันนี้ผมMheeGamerขอตัวไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ